สวัสดีครับผม วันนี้ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับช่องขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับ วันนี้ก็มารดน้ำทุเรียน เหมือนเคยครับ แต่วันนี้ ดอกทุเรียน บาน เกือบจะหมดแล้วครับ น่าจะสัก 2-3 วันก็น่าจะ บานทั้งหมดนะครับ ดูครับ บานใหญ่ ถ้า ทั้งต้น บานเกิน 80% ให้นับ1ครับ แล้วก็นับไปอีก 4 เดือน 120 วัน มันจะ ตัดได้พอดี จากดอกบานใหญ่ 120 วัน ลูกจะแก่พอดีครับ แล้วก็ นี่ครับ ดอกร่วงเต็มพื้นเลยครับ เดี๋ยว เราไปดูต้นอื่นกันครับ ต้นนี้ บานหมดแล้วครับ หางแย้ก็ เริ่มไหม้แล้วครับ เห็นไหมครับ พอไหม้ไปสุด หางแย้มันก็จะร่วงครับ ก็เหลือแต่ลูกนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดอกที่ร่วงก็ เริ่ม จะแห้งแล้ว แล้วมันก็จะมีดอก พวกนี้ร่วงด้วยครับ ไม่เป็นไรครับ พอปีนี้ยังไงก็ เอาไว้ได้ไม่เยอะครับ บนต้นก็เหลืออีกเยอะครับ นี่ก็น่าจะไว้สักลูกนะ กิ่งละลูกพอครับ เดี๋ยวเป็นร้อยเลยครับ ไปดูต้นนี้กันนะครับ ต้นนี้ก็ บาน หมดแล้ว 100% เหลือดอกเล็กๆไม่เป็นไรครับไม่เอาเดี๋ยวรูดทิ้งครับ นี่ฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ทุเรียน ระยะดอกบานครับผมช่วงนี้ ขอบคุณครับ